สวัสดีครับอ้นอินเตอร์โฮมนะครับ วันนี้พาลูกค้ามาดูบ้านมัณฑนาศรีนครินทร์สอง ซอยศรีด่านยี่สิบสอง หลังใหญ่ อยู่ถนนเมของโครงการหลังนี้เลยนะครับ หลังนี้นะครับ เนื้อที่ทั้งหมด หนึ่งร้อยหนึ่ง ตารางวา พื้นที่ใช้สอยทั้งหมด สามร้อยสิบ ตารางเมตร ทั้งหมดมี สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ สอง ห้องนั่งเล่น หนึ่ง ห้องแม่บ้าน หนึ่ง ห้องทำงานนะครับ ในตัวบ้านจะเป็นยังไงก็ตามอ้นเข้ามาได้เลยนะครับ ตรงนี้เป็นที่จอดรถของบ้านนะครับ จอดได้ทั้งหมด สาม คันนะครับ โดยที่พื้นที่รอบบ้านลงเสาเข็มทั้งหมดนะครับ เชิญทุกท่านตามอ้นเข้ามาดูภายในบ้านเลยนะครับ พอเข้ามาเราก็จะเจอห้องนั่งเล่นนะครับ ตามอ้นมาเลย ในส่วนนี้ก็จะเป็นห้องทำงานนะครับ ก็ตกแต่ง built-in สวยงามนะครับ ก็จะมีมุมเล่นเปียโนนะครับ สามารถพักผ่อนหย่อนใจได้นะครับ พอเข้ามานี้ก็จะเป็นห้องนอนชั้นล่างครับ เหมาะสำหรับห้องเป็นห้องผู้สูงอายุนะครับ ก็จะมีเตียง แล้วก็ตู้เสื้อผ้า built-in ทั้งหมดเป็นงานไม้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะมีห้องน้ำในตัว ก็จะมีห้องน้ำในตัวนะครับ ก็จะมีแยกโซนเปียกโซนแห้งชัดเจนนะครับ ตรงนี้เป็นห้องนั่งรับประทานอาหารนะครับ ก็จะมีโซนซักล้าง โซนซักล้างก็คือแยกเป็นสัดส่วน เก็บเข้ามาก็จะเป็นครัวนะครับ ก็เป็นเคาน์เตอร์หินอ่อนนะครับ พื้นแกรนิตนะครับ ก็คือสามารถใช้งานได้เลยนะครับ ตามอ้นขึ้นไปดูชั้นสองได้เลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ชั้นสองของบ้านนะครับ ชั้นสองเนี้ยมีทั้งหมด สาม ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวอ้นจะพาชมห้องต่างๆนะครับ ก็ตามมาได้เลย ครับ ตรงนี้ก็เป็นห้องนั่งเล่นชั้นสองนะครับ ก็จะมีโซฟาแล้วก็ทีวีมีเครื่องเสียงครับ สามารถพาเพื่อนมา meeting enjoy กันได้ที่ห้องนี้นะครับ ตรงนี้มาที่ห้องนอนเล็กนะครับ ก็คือมีเตียงแล้วก็งาน built-in ไม้แล้วก็โต๊ะทำงานนะครับตู้เสื้อผ้า built-in ด้วย ส่วนห้องน้ำก็จะมีห้องน้ำเนี่ยใช้รวมกันกับห้องอื่นนะครับ ส่วนห้องนี้เป็นห้องเก็บของนะครับ ห้องนี้เป็นห้องนอนเล็กห้องที่สองนะครับ ก็จะมีเตียงแล้วก็มีงาน built-in ตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้ง ที่สำคัญก็คือเป็นมีระเบียงแล้วก็เห็นวิวสวนของโครงการนะครับ ตรงนี้เป็นห้องพระนะครับส่วนห้องนี้เป็น Master Bedroom นะครับ ก็จะมีตู้เก็บของ Built-in นะครับ แล้วก็เตียง แล้วก็ชั้นอเนกประสงค์นะครับ ส่วนห้องนี้ก็คือมี Walk-in Closet นะครับ อยู่ตรงนี้เลยครับ ก็มี Walk-in Closet ก็เป็นงาน Built-in ตู้เสื้อผ้านะครับ สวยงามมาก ก็ Master Bedroom ก็จะมีห้องน้ำในตัวนะครับ แล้วก็มีโซนเปียก แล้วก็มีอ่างอาบน้ำด้วยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ รับชมบ้านหลังใหญ่แล้ว ถ้าเผื่อลูกค้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่าต้องการนัดดูบ้านนะครับ สามารถติดต่ออ้นได้เบอร์ข้างล่างนี้เลยนะครับสำหรับ อี พี นี้อ้นและทีมงาน Interhome ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ